ตอนนี้เจ้าเป็นหนี้ข้าอีกแล้วนะ ทำไมสัตว์ประหลาดในอาณาจักรลับนี้ถึงกระหายเลือดขนาดนี้กัน เฮ้เจ้าไม่ต้องมายุ่งน่ะ ข้าจัดการเองได้ น่ะ นี่ ไม่ แม่นางหนิง ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย แม้แต่มดก็ยังดุร้ายมาก ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติ เป็นไปได้อย่างไร นี่คือลมหายใจของสัตว์ประหลาดในอาณาจักรวิญญาณแรกเกิด โอ้ น่ะ นี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกัน ไม่ต้องกังวล ไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ ในเวลาเดียวกัน เจอนี่หน่อยเป็นไง พี่เจ้าสุดยอดมาก สมแล้วที่เป็นหนึ่งในคนหนุ่มสาวที่เก่งที่สุดในเมืองหนานเย่ของเรา พี่เอาชนะหมาป่ากระดูกเหล็กระดับ6ได้อย่างง่ายดายเลย เจ้าพูดว่าอะไรนะ ที่ว่าหนึ่งในคนหนุ่มสาวที่เก่งที่สุด ใช่แล้วพี่ชายของข้าหวังลุ่ยและพี่สะใภ้ของข้าหนิงหลิงนั้นน่าทึ่งทั้งคู่ ข้ารู้สึกว่าพี่เจ้าทัดเทียมกับพวกเขา ทั้งสามคนเป็นที่หนึ่ง ถ้าเราต่อสู้กันอย่างจริงจัง เขาก็จะไม่มีวันเป็นคู่ต่อสู้ของข้าหรอก พระพี่เจ้า เจ้ากำลังทำอะไร หากเจ้ามั่นใจก็ให้หวังลุ่ยมา แล้วดูว่าเขาจะกล้าท้าทายกับข้าไหม เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น หวังลุ่ยทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ แม่นางหนิงก็อยู่ที่นี่ด้วย เจ้าห่าวถ้าเจ้าไม่อยากตายก็หนีไปซะ หวังลุ่ยเจ้ากำลังสอนข้างั้นเหรอ อ้อ ท่านพี่ช้าลงหน่อยสิ ข้าจะเป็นลมแล้ว การหลบหนีแบบนี้ไม่ใช่ทางเลือก ดังนั้นเราพักอยู่ที่นี่ก่อน แม่นางหนิงไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนั่งสักพักก่อน ในนี้ปลอดภัยแล้วสินะ ดูนั่นสิ ผู้เข้าร่วมจากเมืองต่างๆ ที่นี่คนเยอะมาก มาทำอะไรที่นี่เนี่ย โย่ เจ้ามาแล้วอย่างนั้นสิเนาะ มีคนมากมายที่นี่และทุกคนกำลังดูอยู่ ดังนั้นอย่ายุ่ง มีเขียนไว้อย่างชัดเจนในกฎของการสอบว่านักเรียนได้รับอนุญาตให้ต่อสู้กันเอง พวกเจ้าเมืองหนานเย่รอตายได้เลย คิดว่าทำได้ก็ลองดูสิ จินต้าฟูจากเมืองตงเย่และหวังลุ่ยจากเมืองหนานเย่พวกเขาจะเผชิญหน้ากันงั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าจินต้าฟูอยู่ที่ระดับที่7แล้ว และในตงเย่เขาเอาชนะศัตรูได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว หวังลุ่ยคนนี้จะจบอย่างน่าสังเวชแน่ ณ ห้องโถงใหญ่ของสถาบันหวูเย่ ทูหยวนซีต้าจู้ ในรอบนี้ไม่ค่อยดีนัก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายไม่มีใครกล้าพอ มู่หยวนยอดเข่าไม้ ฮ่าฮ่าซีต้าจู้ เจ้าไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ ตัวตนนั้นตื่นขึ้นมาปีละครั้ง แต่คราวนี้มันน้อยกว่ามาก นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่มันตื่นขึ้นมา ยอดเขาน้ำพวกอาวุโสซุย ข้าคิดว่ามันแปลกเช่นกัน ท่านลองสู้ ท่านคิดอย่างไร อ้าว สอบใหญ่เสร็จแล้วงั้นเหรอ รองประธานซูเทียน รองคณบดีการสอบครั้งใหญ่เพิ่งเริ่มต้น แต่การดำรงอยู่นั้นดูเหมือนจะตื่นขึ้นแล้ว ข้าไม่ทราบเหตุผลเช่นกัน เรื่องนี้เกี่ยวข้องมาก เจ้าดูอยู่ที่นี่และข้าจะไปดูเอง ไปเถอะจากไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นางไม่ได้จริงจังกับพวกเราเลย รองประธานซูประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจึงค่อนข้างหยิ่งผยอง จัดการซะ ตายไปซะเถอะแก